ถึงแม้ว่าสีมันจะดูไม่ใช่เราก็ตามนะ แต่อย่างน้อยมันมีสีที่มาตัดความดำอะลดพลังงานความดำเขาเรียกว่าถ้าเป็นแฟชั่นเฟงชุยก็คือสีดำเป็นสีแห่งการวางอำนาจอะกับอีกทีนึงก็คือเป็นสีที่ดูดพลังเรา เพราะฉะนั้นวันนั้นน่ะถ้าเราใส่สีดำทั้งชุดแล้วไม่มีอะไรมาตัดเลย ลองสังเกตดูว่าวันนั้นเราจะเหนื่อยมาก เราจะเพลียมาก มันเป็นสีดูดพลัง แต่มันเป็นสีแห่งพลังอำนาจในทางกลับกัน เพราะฉะนั้นเอาสีพวกนี้มาช่วยดับพลังมันนิดนึง ให้มันอยู่ balance อะรักษา balance มันให้มันพอดีพอดีอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนี้นะ หรือไม่อีกอันนึงก็ ถ้าไม่ใช่สีทองนะ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าถ้าเราไม่เอาสีทองมาตัด
ถ้าเอาอะไรตัดได้ อืม
ไม่ต้องขาวเนี่ย เอาสีประมาณนี้ไม่ต้องขาวทีเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย
สีนวลเนาะ
ใช่สีนัวนัวนะก็จะดูแบบว่าเฮ้ย โอเคขึ้นกว่าที่จะเป็นสีทองอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกไม้นะ อะไรก็ได้ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบ แล้วมันแบบเป็นทรงที่เป็นสีประมาณเนี้ย
อืมอืม
แปะลงไปปุ๊บเฮ้ยสวยเลยอะไรเงี้ย ตัดกับสีดำซึ่งอันนั้นมีลูกไม้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะใส่อะไรลงไปอย่าให้มันใหญ่ มากไปกว่าลูกไม้
อืม
เพราะลูกไม้มันเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ดอกไปอีก มันจะยิ่งเยอะไปอีก เข้าใจปะ <laughs> ประมาณนั้น